สวัสดียามเย็นครับ คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะสำหรับการรีวิว นะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวครับ เจ้าตัวชีสเค้ก นะครับ ผมซื้อมาจากร้าน Ma Copine by paamong.shop นะครับ paamong.shop หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของ OKVGO ก็จะ รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าป้ามงของเรานั้นขายปลาหมึกนะครับที่ร้าน paamong.shop ยังไงใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับใน IG paamong.shop นะครับ มีหลายรสนะครับ แต่ในวันนี้ครับ ป้ามงก็ออกไลน์ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นชีสเค้กนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 2 รสชาติด้วยกันก็คือรส ชีสและ ครีมชีส ใช่ไหมใช่ นะครับ จริงๆตัวนี้ก็ซื้อมา ไม่สิต้องบอกว่าออเดอร์มาเมื่อประมาณคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ ให้ป้ามง เนาะทำการส่งมาวันนี้นะครับ ผ่าน Grab Express นะครับก็ ขนมก็ชิ้นละ 69 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งของ Grab นะครับ ในครั้งแรกที่ทำนี้ป้ามงทำ100 ชิ้นนะครับ รสชาติละ 50 ชิ้นเท่านั้น วันนี้ก็เลยลองสั่งมาชิมกันนะครับสำหรับชีสเค้กของ Ma Copine by paamong.shop นะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตั้งแต่ เมื่อตอนที่ได้รับมานะครับ ดูกล่องแล้วก็ เห็นไหมฮะ ชอบตรงความสติกเกอร์ Ma Copine นะครับ แต่ว่าโลโก้ยังเป็นป้ามงช็อปอยู่นะครับ สติกเกอร์ไปสั่งทำมาพิเศษใช่ไหมครับป้ามง เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยดีกว่าเนาะ แกะยังไง ตรงนี้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูด้านในกัน เป็นอย่างนี้ครับด้านใน เฮ้ยสีสวยอะชอบสีนี้อะครับ สีสวย ตรงกลางไหมนี่ประมาณนี้ สีสวยเลยแหละ เนาะ ชิ้นก็กำลังโอเคเลย 1 ชิ้นนะครับ ชิ้นละ 69 บาท ชอบสี แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า มันมี2รสชาตินะครับ ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นรสชีส อันไหนเป็นรสครีมชีสนะครับ ก็เดี๋ยวลองเสี่ยงดู แว็บแรกที่เห็นตัว ชีสเค้กอันนี้ก็คือทำให้นึกถึงการ์ตูนเรื่อง Tom and Jerry <laughs> ไม่รู้ทำไม สวยดี ชอบสี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดีกว่า อ่ะ ขวาร้ายซ้ายดี เอาขวาก่อนละกัน แต่ว่าอยากถ่ายออกมา ไม่สิ อยากแกะออกมาถ่ายรูปก่อน ยังไงดี เดี๋ยวนะ อ๋อ รู้แล้ว ป้ามงทำอย่างนี้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะมีการกรีดด้านข้างของกล่อง อันนี้ล้างมือมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาอัดวิดีโอล้างมือมาแล้วนะครับ เอ๊ะ ยังไง ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้แกะกล่องเลย ดึง เป็นอย่างนี้นี่เอง ปึ้ง อ๋อ ประมาณนี้ นี่นะครับหมุนให้ดู 360 องศา คือชอบ ดิสเพลย์ของมันชอบแบบรูปลักษณ์ภายนอกมันอะสวยนะครับ เจ๋งดี เดี๋ยวรสชาติว่ากัน แต่ตอนนี้คือ love มากในเรื่องของรูปลักษณ์ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนดีกว่า หยุดไว้แป๊บหนึ่ง กลับมากันแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ได้ไปเก็บเป็นภาพ insert เอาไว้นะครับ กลิ่นตอนที่ถ่ายรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับว่ากลิ่นหอมมาก ชอบกลิ่นมาก เป็นกลิ่นเนยปะ น่าจะใช่กลิ่นเนย หอมมากจริงๆนะครับ แล้วคือเนื่องจากตอนที่รับมาก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ ยังไม่ได้กินทันที ตอนนี้รู้สึกว่าเค้กมันจะแข็งๆอยู่ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า ก้อนนี้แล้วกัน ได้ยินเสียงไหมครับ แข็งมาก จะกินได้ปะวะ นิดนึง ลองก่อน ตึ๊สตึ๊ส โอ้ กระเด็น นี่ครับ อันนี้เป็นไส้ครีมชีสปะ นอกจากเรื่องกลิ่นที่ชัดเจนมากๆแล้วก่อนที่จะทานเมื่อสักครู่นี้ ความเข้มข้นของความชีส คือมีร้อยให้พัน เอาอย่างนี้ละกัน ใครที่เป็นคนชอบทานชีสเค้กแบบผม บอกเลยว่าอันนี้คืออร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ได้เคยลองชีสเค้กมา อร่อยอ่ะ ฟิน <laughs> สุด ขออีกหนึ่งคำ วันนี้จะต้องออกไปวิ่ง เฮ้ยมันอร่อยจริงๆอะชอบอะ จริงๆมัน จะบอกว่า เค้กปะ มันแข็ง เพราะว่าเราไปแช่ตู้เย็นมา 3-4 ชั่วโมงแล้วแหละ <coughs> ขออีกหนึ่งคำ อร่อยชอบ แคลอรี่ขึ้นก็ ยอมเดี๋ยวไปวิ่งตอนเย็นเอา นะครับ คือแบบ กลิ่น ขึ้นมาถึงจมูก รสชาติของความเป็นชีสมาเต็มแม็ก โอ้ย ฟิน ชอบอ่ะ ชอบอะไรแบบนี้ ใครรักชีสเค้กนะครับ ลองไปสั่งมา Ma Copine by paamong.shop นะครับ search ใน IG ได้เลยป้ามงช็อป แต่ไม่รู้ว่าป้ามงจะ ทำชีสเค้กนี้อีกครั้งเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ ในช่วงของการทยอยส่งให้กับ 100 ชิ้นแรกที่เพิ่งทำไป อร่อยอ่ะ สรุปก็คือ เรื่องกลิ่นชัด รสชาติของความเป็นชีสชัด กลิ่นหอม ความชีส ความเข้ม ความเค็ม ความหวาน คือทุกอย่างมัน harmonize กันอย่างลงตัวมากๆ บอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่าเป็นชีสเค้กที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าได้เคยลองกินมานะครับ บอกอย่างนี้เลย ชิ้นละ 69 บาท ฟินอ่ะ ไหนๆก็แตกแล้ว ดูข้างในฮะ ข้างในเป็นอย่างนี้ มีชีสแล้วก็มีเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ถั่วบดหรือแครกเกอร์บดเนาะ ที่จะใส่ในพวกชีสเค้กตามปกติอะ แต่เราชอบ รสชาติของชีสเค้กอันนี้มาก <coughs> คำที่3สุด เครียดๆมานี่คือแบบกินของ อร่อยอะไรแบบนี้นะ รับรอง หายเครียด เดี๋ยวทำอีกเมื่อไหร่ป้ามง ลงใน IG ด้วย สั่งแน่นอน กินวันละชิ้นพอเนาะเดี๋ยวอ้วน ก็ประมาณนี้ครับ อร่อยมาก เดี๋ยวยังไงก็ ขออนุญาตไป กินชิ้นนี้ให้หมดก่อนนะครับ ใครที่ <coughs> ชอบทานชีสเค้กนะครับ ก็ไปสั่งได้ครับ Ma Copine by paamong.shop ใน IG นะครับ ไป search ดูได้ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ <coughs> ขอตัวก่อนนะฮะ จะไปจัดการชิ้นนี้ให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไง โอกาสหน้ามีอะไรมารีวิวอีก ก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ